คำถามต่อมานะครับพี่น้องถามว่าป่วยอยู่ตอนนี้ ใกล้รอมฎอนแล้วแต่ว่าตอนนี้ยังต้องกินยาอยู่ป่วยตั้งแต่รอมฎอนหนที่แล้วอาจารย์
ครับ ครับ
ก็แสดงว่ารอมฎอนที่แล้วเนี่ยขาดบวชมา
ครับ
พอ จนถึงตอนนี้เนี่ยจะเข้ารอมฎอนอยู่แล้วก็ยังป่วยอยู่ยังต้องกินยาอยู่เขาบอกว่าตอนนี้ต้องทำอย่างไร
ครับ ครับ คืออย่างนี้พี่น้องครับอยากจะให้เข้าใจ ท่าน ลอง ปรึกษาแพทย์ก็ได้ ปรึกษาแพทย์ว่า อาการป่วยที่ท่านป่วยอยู่เนี่ย มันป่วยประเภทป่วยเรื้อรัง คำว่าป่วยเรื้อรังเนี่ย แปลว่าไม่มีโอกาสหาย
ครับ
คือคุณต้องกินยาอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะในรอมฎอนหรือนอกรอมฎอนก็ตาม อันเนี้ยเขาเรียกว่าป่วยเรื้อรัง กรณีของป่วยเรื้อรังเนี่ย นั่นแปลว่าท่านจะผ่านไปกี่รอมฎอนก็ตามเนี่ย ท่านก็ไม่สามารถถือศีลอดได้ กรณีอย่างนี้เนี่ยให้ จ่ายฟิดียะห์แทน
ครับ
เพราะว่า ท่านไม่สามารถบวชได้อยู่แล้วก็1วันต่อ1มื้อ โดยให้อาหารกับคนยากคนจน อันนี้คือหลัก
ครับ
แต่ถ้าหากว่าเป็นป่วยที่ไม่ได้ป่วยเรื้อรัง ป่วยที่มีโอกาสหาย เพียงแต่ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่หายเลย เข้าใจนะ
ครับ
ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมันยังไม่ได้หายเลยคือยังต้องกินยาอยู่ตลอดเวลา ถ้าในช่วงเวลาเหล่านี้ สมมุติว่าในเดือนที่แล้วในปีที่แล้วของเดือนรอมฎอนเนี่ยสมมุติว่าท่านขาด10วันอะ10วันเนี่ย ตลอดระยะเวลาหลังจากรอมฎอนเป็นต้นมาเนี่ย ถ้าท่านสามารถที่จะถือศีลอดชดใช้ได้ ในวันที่สุขภาพท่านแข็งแรงดี เพราะการถือศีลอดใช้เนี่ย มันไม่จำเป็นว่าติดต่อกันรวด10วัน
ถ้านับจากตรงนี้มันยังมีระยะเวลาอยู่
มันยังมีเวลา ผมก็เลยบอกว่าทางออกคือหนึ่ง อย่างแรกเลยพี่น้อง ต้องดูว่าอาการป่วยของเรานั้น มันเป็นป่วยเรื้อรังหรือไม่
อันนี้ต้องวินิจฉัยใช่ไหม
อันนี้คือหมอจะบอก
ครับ
คือหมอเนี่ยเขาจะบอกว่าโรคบางโรคเนี่ยมันต้องกินยาตลอด ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้ ก็ ท่านก็จ่ายฟิดียะห์ไปเลย เข้าใจนะแต่ถ้าหากว่ามันเป็นในลักษณะที่
ครับ
เป็นอาการป่วยในลักษณะที่ สามารถกินยาหาย กรณีอย่างนี้ผมอยากจะเรียนกับท่านว่า ให้ท่าน ลองดูว่าในช่วงเวลาของท่านเนี่ย ในช่วงเวลาที่ท่านสุขภาพแข็งแรงดีเนี่ย
อืม
สามารถจะชดใช้ได้ไหม
อืม
ถ้าชดใช้ได้เนี่ยท่านก็ทยอย เข้าใจนะ
ไม่ต้องติดกัน
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นอันนี้เรียนกับท่านว่าท่านไม่จำเป็นต้องถือศีลอดให้มันติดต่อกัน ท่านก็ทยอย
ตรงนี้นี่ต้องใช้ เท่าที่มีความสามารถเหมือนกันใช่ไหม
ถูกต้อง
มัสตะตะตุ้มเหมือนกัน
คือห
คือจะใช้เนี่ยก็ต้องไปใช้หลักเดิมเหมือนกัน
ลักเกณฑ์คือฟัตตะกุลลอฮ์มัสตอตุมแปลว่าจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์
อืม
เท่าที่สามารถจะทำได้
อืม
เท่าที่สามารถจะทำได้ ก็ ท่านก็ถือศีลอดเท่าที่ทำได้
ครับ
แต่ถ้าหากว่านะ ท่าน ต้องกินยาตลอด คืออย่างไรก็ไม่สามารถ
คือถ้าไม่กินแล้วเดี๋ยวจะมีผลนะพอหยุดบวชวันหนึ่งแล้วก็
ถูกต้อง
ไปไม่กินยา ไออาการไข้มันจะที่เป็นโรคอยู่เนี่ยมันก็จะกำเริบ อันนี้อีกประเด็นหนึ่ง
คือถ้าเป็นในลักษณะอย่างนั้นท่านไม่ต้องกังวล
อืม
ท่านก็ กินยาของท่านไป
ครับ
ถึงแม้ว่ามันจะเข้าสู่เดือนรอมฎอนใหม่ก็ตาม ถึงแม้ว่าจะเข้าสู่รอมฎอนใหม่
อืม
ถ้าเป็นกรณีอย่างนี้สมมุติว่าปีที่แล้วเนี่ยท่านติดไว้10 วันเนาะ
อืม
แล้วตั้งแต่หมดรอมฎอนมาจนถึงปัจจุบัน แล้วคาดว่าจะไปถึงรอมฎอนเนี่ย
ป่วย
ก็อาจจะไม่ได้ชดใช้
อาจจะไม่ครบ
กรณีอย่างนี้ท่านไม่ต้องกังวล เพราะว่า อัลลอฮ์ลายุกัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮา
อืม
อัลลอฮ์จะไม่ได้บังคับในสิ่งที่มันเกินกำลังความสามารถของเรา
ครับ
นั่นแปลว่าท่านก็รักษาตัวเอง ถึงแม้ว่าจะเข้าสู่รอมฎอนใหม่
ครับ
เข้าสู่เดือนรอมฎอน เสร็จแล้ว เมื่อท่านบอกว่าแล้วก็จะไม่ได้ถือศีลอดอีกล่ะ
คือเข้ารอมฎอนก็ไม่ได้ถือแน่ถ้าป่วยอยู่
ก็ไม่เป็นไรท่านรักษาตัวให้หาย ทีนี้ พอ สมมติว่าอัลลอฮ์กำหนดว่าท่านเข้ารอมฎอนแล้วมันหาย
อืม
โอเคไหม มันหายถามว่าจะชดใช้ยังไง ท่านชดใช้ในปีก่อน สมมติจะไปถึงรอมฎอนเนี่ยท่านก็ไม่ได้ ส่วนรอมฎอนเนี่ยท่านจะได้กี่วันก็เรื่องแล้วแต่ แต่ว่าเราไปถึงรอมฎอนแล้วเนี่ยอย่าไปคิดว่าไปกอดอของเดือนที่แล้วนะปีที่แล้วนะ
ทำฟันดูก่อน
แปลว่าท่านจะต้องทำฟัดดูก่อน
อืม
เสร็จแล้วเมื่อพ้นรอมฎอน ท่านเริ่มที่จะมาดูว่าสมมติสุขภาพแข็งแรงดีละ ในปีที่แล้วเนี่ยท่านขาดกี่วัน ชดใช้ที่ผ่านมาก่อน
อืม
หลังจากนั้น ในณเดือนรอมฎอนปัจจุบัน ท่าน ขาดกี่วัน
อืม
ท่านก็ใช้ต่อไป ตามความสามารถที่ท่านสามารถจะทำได้
ครับ
อันเนี้ยคือสิ่งที่ ท่านจะต้องดูแลตัวเอง
อืม
และที่สำคัญคืออย่าได้กังวล ที่ผมบอกอย่างนี้เพราะว่าผมเชื่อว่าบางคนเวลาป่วยเนี่ย เขาจะรู้สึกว่า เขา
ไม่ไหว
ไม่ไหวแล้วเขาจะรู้สึกว่าเขาเสียใจว่า เขายังถือศีลอดใช้ไม่หมดเลย
อืม
แล้วก็จะเข้ารอมฎอนใหม่แล้ว แล้วเขาจะต้องทำอย่างไรจะเสียโอกาสไหม
อืม อันนี้จำเป็นต้องตอบัตไหมอาจารย์
ไม่
ไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง
เดี๋ยวเราที่อาจารย์ถามผมกลัวว่าบางคนจะไปคิดว่าฉันต้องตอบัตตัวไหมเป็นความผิดไหมอะไรอย่างเงี้ย
คื อเขาไม่ได้ทำอันเนื่องมาจากว่า เขาละเลย
อืมอันนี้สบายใจไปเปาะหนึ่ง
แต่เขาทำเนี่ยอันเนื่องมาจากที่เขาไม่ได้ถือศีลอดเนี่ยเพราะว่ามันเป็นอุซร
มีเหตุ
มันมีอุปสรรค
อืม
แล้วเป็นอุปสรรคที่เขาไม่สามารถจะถือศีลอดได้
ครับ
แต่นี้เมื่อเป็นเช่นนี้เนี่ยก็ ให้เขา รักษาตัวเอง แล้วก็ที่สำคัญคือก็ขอดุอาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
อืม
ขอให้พระองค์นั้น ได้ให้ เขาเนี่ยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็สำหรับท่านที่ถามเนี่ย เราก็จะขอดุอาให้ท่านนั้นได้สุขภาพแข็งแรงเร็วๆ
อืม
เพื่อท่านจะได้สามารถที่จะ ปฏิบัติอิบาดะห์ได้ อย่าง เต็มกำลังที่ท่านตั้งใจไว้
อืม
นะครับขอให้อย่างน้อยเวลาที่เหลืออยู่เนี่ย ท่านจะขาดกี่วันไม่รู้แหละ ก็ขอให้สุขภาพกลับมาเหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ท่านก็ชดใช้ไปที่สำคัญท่านอย่าไปเข้าใจว่ามันจะต้องชดใช้ รวด
ติดกันเลยอืม
เรียงกันเลยไม่ใช่ ท่านวันนี้รู้สึกสบายดีหายท่านถือศีลอด แต่ที่สำคัญคืออย่าถือศีลอด ในขณะที่ท่านไม่สบาย
อืม
เพราะนอกจากจะไม่เป็นความดีงามแล้วเนี่ย ไม่เป็นสิ่งที่เป็นภาคผลแล้ว ท่านจะได้รับโทษด้วย
อืม
เพราะว่าทำในสิ่งที่ เกินคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
จะเป็นผลเสียต่อร่างกายด้วย
นะ เป็นผลเสียต่อร่างกาย
อืมครับ